สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลม แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ
โอ้ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ไม่สบายใจมาก
เรื่องอะไรอ่ะ
ยังกังวล
ถ้ากังวลนางน่าเอ็นดูกังวลเรื่องอะไรเนี่ย
ปีนี้ชง
อ๋อ
ไม่รู้ชงดีชงไม่ดี
นางกังวล
นางกังวลเรื่องปีชงไงแต่ว่าเราจะช่วยนางเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราแก้ปัญหาให้คุณหมิวโดยการเชิญผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ให้โดยเฉพาะเลย
งั้นเราไปรอต้อนรับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนู้นดีไหมคะ
นะคะไปพบกับอาจารย์คฑาชินบัญชรกันค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
อาจารย์ไม่ได้รอพวกเรานานใช่ไหมคะ
ไม่นานเลยประมาณ 3 4 5 ชั่วโมง สบายๆเก๋ๆ
ขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ
อาจารย์คฑาชินบัญชร
เก่งมากค่ะพี่ท็อปเห็นไหมชีไวยิ่งกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วก็ดวงจีน
หน้าจองงอแงกันมากเลยค่ะอาจารย์จะมาอู้ทุกคนตั้งคำถามทุกคนเตรียมเอาไว้
โดยเฉพาะอาจารย์หมิว
อาจารย์หมิวทำไม
ปีกุลอาจารย์
ปีกุลใช่ไหม
ทราบว่าปี
กุลชงร่วมระวังนิดนึง
ทุกๆคนเนี่ยนะคะมีคำถามไว้ในใจเพราะฉะนั้นอยากให้อาจารย์บอกให้ชัดเจนเลยว่าปี 2559 เนี้ยปีนักษัตรใดบ้างที่ชง
ปีแรกก่อนเลยปะทะชนแบบเต็มนิดนึง
ค่ะ
ก็คือปีเสือเพราะปีเสือเนี่ยไทยสวยเอี้ยเนี่ยไม่ชอบกันก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุนิดหน่อยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ปิ่นเกิดปี 17 ถือว่าเป็นปีเสือไหมเหมือนกับว่ายังไม่ถึงตรุษจีน
อาจารย์บอกเลย
วันที่4 มกรา
บอกได้เลยว่าเป็นปีฉลูแน่นอน
นี่ไงคะสวยและรวยมาก รอดค่ะ
คืออย่างนี้วิธีการดูง่ายๆบอกคุณผู้ชมก่อนดูที่ปฏิทินจีนถ้าเลยตรุษจีนไปแล้วถึงจะเป็นปีนั้นถ้ายังไม่เลยก็
นับเป็นปี
นับกลับมาส่วน4 มกราเนี่ยยังไงดูจากปฏิทินจีนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงแน่นอน
เป็นฉลู
หลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์
ถูกต้องเราไม่ได้ดูของปฏิทินจีนของปีนี้นะของปีที่เราเกิด เข้าใจยังเราต้องดูปฏิทิน 100 ปีเรียกว่าแหละยิกไม่ใช่ยิกยิกนะอันนั้นเก่าอันนั้นคัน
ปีที่เราย้อนหลังไป
พอได้ยินคำว่าปีชงเนี่ยทุกคนจะคิดไปใน ทางที่ไม่ดีแต่จริงๆแล้วความหมายของคำว่าปีชงเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ปีชงเนี่ยมีความหมายที่มาก็คือปะทะชนหมายความว่าไทสวยเอี้ยเนี่ย ไม่ค่อยชอบปีนั้น
ท่านคือใครคะไทสวย
ไทสวยเอี้ยเนี่ยท่านคือเทพเจ้าประจำปีนั้นๆก็จะเริ่มเสด็จมาแล้วก็ประทับอยู่ในปีนั้นแล้วก็จะเป็นผู้ที่ดูแลสารทุกข์สุขดิบของคนทั้ง12ปีนักกษัตริย์คราวนี้สมมุติว่าพอปีเนี้ยเป็นปีลิง ไม่ชอบกันคือปะทะชนกับปีขาน ก็แอบมีคอมเมนต์นิดหน่อยเธออย่ามาทำงานสายนะอย่ามาทำงาน
แต่ของหมิวเนี่ยเขาบอกว่าชงแล้วก็กังวลแล้วชงร่วมไม่ร่วมมันต่าง
ชงร่วมนี่หมายถึงว่าพอปีปะทะชนที่โดยตรงก็คือปีเสือปีที่เป็นเพื่อนกับเสือเลยโดนไปด้วยก็คือปีหมูอุดอูดแล้วก็ปีรองลงไปคือปีที่เป็นเพื่อนกับไทสวยคือลิงเนี่ยเป็นเพื่อนกับงูเล็กก็เพราะฉะนั้นปีงูเล็กปีเสือปีหมูเลยจึงถือว่าเป็นปีปะทะชนหน่อยจะมากน้อยแล้วแต่ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่การชนหรือปะทะชงเลย อยู่ที่ไหนรู้ไหม
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ดวงดาว
หลายคนเข้าใจว่าปีชงมันมีดีแล้วก็ปีชงไม่ดี ก็คือตามที่อาจารย์บอกเนี่ยอยู่ขึ้นอยู่กับดวงดาว
ขึ้นอยู่กับดวงดาว1 2ขึ้นอยู่กับ สวยฮะอันเนี้ยอย่างปีมะเสงชงจริงๆไม่ได้ชงเขาเรียกว่าชงดีก็คือสวยฮะแปลว่าไทยสวยฮะชอบกัน
คือคนไหนคนโปรดคนไหนอะไร
อันนี้พูดอย่างเงี้ยถูกง่ายๆพูดง่ายๆ
เขาบอกปีนี้เนี่ยนะคะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยเราจะต้อนรับท่านเมื่อไหร่ยังไงเขาบอกว่าให้ต้อนรับกันเมื่อวันอะไร
วันที่8ก็คือคืนวันที่7มีที่มาอย่างนี้นะฮะง่ายๆเลยก็คือองค์ไฉสิงเอี้ยะกับไทสวยเอี้ยะเสด็จมาคืนวันที่7เช้าวันที่8ว่าง่ายๆนะฮะก็คือช่วง5ทุ่มถึงตีหนึ่งแล้วเราก็จะรับองค์ไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ต้องรับท่านก่อน
เข้าบ้านคราวนี้คนก็ถือกันว่าเฮ้ยไม่ได้เพราะวันที่8เนี่ยเป็นวันลิงแต่วันที่8เดือนกุมภาเนี่ยเป็นเดือนเสือ มันเลยปะทะชน
ไม่ได้อีก
วันปะทะชนเดือนปะทะชนแล้วก็ปีปะทะชนเขาเรียกว่า3ชนเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่กังวล
รับดีไหม
จะรับดีไหมไม่ดีไหมเอาง่ายๆเราก็มีวิธีหลีกเลี่ยงเรารับคืนวันที่7ช่วง5ทุ่มถึงตีหนึ่ง ก็ใช้ได้
จดเลย
หรือเช้ามาหลังจากตีห้าไปแล้ว ตื่นนอนมาขำๆ
เช้าวันที่8
สดชื่นก็รับได้ หรือว่าจะไปขอพรองค์ไฉซิงที่วัดเลยก็ได้ กับอีกทีนึงเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
เขาก็จะไปรับกันในวันจับโหงจับโหงก็คือ
ค่ะ
15 นับจากตรุษจีนไปตั้งแต่วันที่ 1 คือตรุษจีนชิวอีกก็เป็น 15 แต่จับโง่เนี่ยคือวันมาฆบูชาจำง่ายๆเราก็ไปรับองค์ไฉสิงเอี้ยะเนี่ยในวันที่ 22 กุมภาพันธ์มาฆบูชา
มหามงคลเลยนะ
มหามงคล
ได้ครบเลย
15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงไปเวียนเทียนเสร็จแล้วก็ไปไหว้ไฉซิงแล้วก็รับไฉซิงเข้าบ้าน
ค่ะ
วิธีแก้ชงเนี่ยสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหมคะ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN โอวัลตินซอยน้ำเต้าหู้ผง
ซึ่งถือว่า 60 ไทยสวยเอี้ยลักจักกระจื้อเนี่ยก็คือตัวแทนดวงดาว 60 ดวงแล้วก็ 12 นักษัตริย์รับเข้ากับตัวเรา
ชงอะนะคะก็คือจะเริ่มแก้ชงก็คือหลังตรุษจีนเลย
หลังตรุษจีน
แล้วทำแค่ครั้งเดียวเหรอคะ
ทำซ้ำได้ไหมคะ
มีหมดอายุอะไรอย่างนี้ไหมคะ
สนับสนุนโดยบ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์จากแสนสิริ ธนาคารไทยพาณิชย์
วิธีแก้ชงเนี่ยสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหมคะ
ได้นะวิธีการแก้ชงเนี่ยอันที่หนึ่งเวลาเราแก้ชงเราแก้ที่ไหนการแก้ชงที่ดีควรไปที่ศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ที่วัดที่ตัวเองเคารพนับถือเพราะว่าการเดินทาง เราต้องแต่งตัวเราไม่ไปคนเดียวชวนลูกชวนหลานชวนคนที่เรารักไปด้วยไปถึงแล้วเราจะได้ทำบุญ
ค่ะ
การทำบุญเนี่ยเป็นทานบารมีเป็นบาทแรกที่น้อมใจเราให้มันอ่อนโยนสองยังไม่ทันอะไรเลยได้บุญละถูกไหม
ใจสบายละ
ใจสบายละอันที่สาม เวลาเข้าวัดแล้วเจอใครพระภิกษุสงฆ์สามเณรได้เจอ องค์พระประธานพอเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเราจะนึกถึงอะไรพระธรรมคำสอน เพราะฉะนั้นการเข้าวัดเนี่ยมันเป็นกุศโลบายอันนี้เพราะฉะนั้นทำไมต้องไปแก้ชงต้องแก้ที่วัดเพราะว่าที่วัดนอกจากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังมีการทำบุญไหว้พระแล้วจิตของเราจะน้อมนำไปเพราะสถานที่ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีเป็นสถานที่ที่มีเหล่าทวยเทพเทวดามาปกปักรักษาอำนวยพร ใช่ไหม
ชงอะนะคะก็คือจะเริ่มแก้ชงก็คือหลังตรุษจีนเลย
หลังตรุษจีน
แล้วทำแค่ครั้งเดียวเหรอคะ
ทำซ้ำได้ไหมคะ
มีหมดอายุอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีหมดอายุจ้ะนะฮะตามความเชื่อก็คือตั้งแต่องค์ไท้ส่วยประทับตั้งแต่ตรุษจีนนี้ไปปกติก็สัก15วันก็คือตั้งแต่วันที่1ของตรุษจีนจนถึงวันที่15คือจับโหง
ปิ่นมีคำถามอีกแล้วค่ะ
เอาเลยสวยและรวยมาก
คุณหนูจำไม่มาก
เวลาเราจะแก้ปีชงเนี่ยแต่ละนักษัตริย์เหมือนกันไหมคะหรือว่าต้องแก้วิธีแก้ต่างกัน
วิธีการแก้ปีชงเนี่ยไปที่วัดหรือศาลเจ้าที่มีองค์ไท้ส่วย นะทั้งปีลิงปีมะเสงปีกุลแล้วก็ปีเสือเนี่ยก็ฝากดวงชะตากับไท้สวยเอี๊ยะ ที่วัดต่างๆและศาลเจ้าต่างๆวิธีการต้องมีเทียบสีแดง แล้วก็มีกระดาษทอง 12 แผ่น แล้วก็มีธูปนะฮะรวมไปถึงจะต้องเขียนชื่อนามสกุลอย่างของอาจารย์ก็จะเขียนไปข้าพเจ้าคฑาคูกิมิยะชินบัญชร
เดี๋ยว
อาจารย์นามสกุลนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อาจารย์
สับสนอยู่บ้านเลขที่นี้อายุเท่านี้เกิดวันเดือนปีเกิดนี้ขออาราธนาองค์ไท้ส่วยเอี้ยให้ปกปักรักษาเรา12 เดือน4 ฤดู 1 ปีมีแต่เฮงเฮงเฮงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ปัดตัวจากศีรษะไปเท้าปัดแบบสบายๆ
อย่างปีนักษัตรที่ไม่ได้ชงหรือชงร่วมเราก็สามารถ
ไปได้ไหม
ไปได้แล้วก็ไปฝากดวงได้เพราะอย่างที่บอกการไปที่วัดหรือศาล
ยังไงก็มงคล
มันมีความเป็นสิริมงคลกับชีวิตและที่สำคัญเวลาเราไปส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ไปคนเดียวเราก็มักจะชวนคนในครอบครัวคนที่เรารักเนี่ยไปร่วมด้วยเพราะฉะนั้นการทำบุญด้วยการตักบาตรร่วมขันมันก็ไปก่อเกิดวาสนาบารมีให้กับตัวเราและคนที่เรารักเห็นไหมการทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อหนึ่งซึ่งคนจีนเนี่ยถือหลักในเรื่องของอะไรธรรมชาติแล้วก็ดวงดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วไปเอาองค์เทพต่างๆซึ่งถือว่า60ไทยสวยเอี้ยลักจักกระจื้อเนี่ยก็คือตัวแทนดวงดาว60ดวง
รับเข้ามาหาตัว
แล้วก็12กษัตริย์รับเข้ากับตัวเราและอีกองค์หนึ่งที่ต้องไปไหว้เลยทุกปีต้องไปไหว้จวดจลูขานเถาะมโรมาเสงมาเมียมาแม่วอกระกาศจอกุน
โยโยโย
โยโยต้องไปนอกจากองค์ไทยสวยแล้วนะคือองค์
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่125 Fits All Feelings
รวยแล้วทุกข์รวยไม่สบายรวยแล้วลูกหลานทะเลาะกันรวยแล้วหงุดหงิดรวยแล้วโดนโกงเอาไหมวิธีการง่ายที่สุดสำหรับการแก้ชงเลี่ยงเลี้ยง เย็นเย็นเชงซิมเชงซิแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้
สนับสนุนโดยโออิชิคาบูเซชะ
และอีกองค์หนึ่งที่ต้องไปไหว้เลยทุกปีต้องไปไหว้นอกจากองค์ไทยสวยแล้วนะคือองค์ไต่เสียหุบโจ้หรือเทพเฮ่งเจียปีนี้เป็นปีลิงปีลิงธาตุไฟวานอนอัคนี มั่งมีด้วยพลังมั่งคั่งด้วยความสำเร็จต้องไปเฮ่งเจียเดี๋ยวดูดิเห็นไหมคล้ายๆเลยอ่ะ
ปีลิง
เอานี่น่าคล้ายๆเลยวิธีการง่ายที่สุดสำหรับการแก้ชงเลี่ยงเลี้ยง เย็นเย็นเชงซิมเชงซิมมีส้มก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรแม้แต่จานตกลงไปแต่อาม่าก็บอกโอ้โหโชคดีอ่ะส้มลง
เห็นไหมก็มองเป็นมุมดี
คิดบวก
แล้วถ้าเป็นจานสังกะสีไม่แตกก็แล้วไปปีนี้ลังดีลัง
เสียงดังเสียงดัง
ถ้าเป็นจานแก้วแตกไปเพ้งอาม่าบอกว่ามาเอาแต้เอียไปหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีนี้ธุรกิจรุ่งเรือง
เห็นไหมเพราะว่าจานมันแตกออก
จานมันแตก
จากหนึ่งแตกไปเป็นเท่าไหร่ไม่รู้
ความสำคัญที่สุดเลยอาม่าสอนไว้ อย่าเชิญแต่ไฉซิงไฉซิงคือเทพเจ้าโชคลาภเราต้องเชิญหี่ซิงหี่ซิงก็คือฮวายฮี่ก็คือความรื่นเริงยินดีเข้าบ้านรวยแล้วทุกข์รวยไม่สบายรวยแล้วลูกหลานทะเลาะกันรวยแล้วหงุดหงิดรวยแล้วโดนโกงเอาไหม
ไม่เอา
แต่รวยแล้วต้องมีความรื่นเริงยินดี เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆอาม่าบอกว่าอะไรก็ตามสบายสบายอย่าไปยึดติดมากประเพณีสอนเราว่าสิ่งสำคัญเราต้องยึดถือพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าหนึ่งคือคุณธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคุณธรรมอยู่แล้วเนี่ยชีวิตเราก็สบายๆเห็นไหมฮะอีกอันนึงก็คือเรื่องของฮวงจุ้ยคือการใช้ชีวิตตามหลักธรรมชาติร้อนใส่เสื้อบางๆหนาวใส่เสื้อหนาๆยังไม่หายหนาวกอดกัน มันก็บอกรักกันชีวิตถ้าดำเนินไปตามธรรมชาติชีวิตก็มีความสุขเพราะฉะนั้นวิธีแก้ชงเนี่ยแค่ขอให้เราสบายๆแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้ต้องให้คนปีนักษัตริย์นั้นๆอวยพรเพราะเขาถือว่าสลายสิ่งชั่วร้าย3สิ่งและเป็นมงคล2เด้ง
ของดิฉันค่ะ
ของปีวอก
เดี๋ยวอวยพรให้
อวยพรพวกเรา4คนว่า
รวยรวยรวยโชคดีโชคดีโชคดีรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์
เป็นมงคลตั้งแต่
เป็นมงคลโอ้โหเราเฮงเฮงเฮงเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยก็อยากจะไปเหมือนหนูแน่ๆก็คืออยากจะไปที่วัดมังกรหรือที่ไหนที่มีเทพเจ้าไทยสวยเอี้ย
ครับเดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปกราบสักการะขอพรแล้วก็ฝากดวงชะตากับองค์ไทสวยเอี้ยองค์ชัยสิงเอี้ยนะครับขอพรจากองค์เทพต่างๆที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์กัน ตอนนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่2วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ที่บางบัวทองนะครับต้องมาที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้มากราบขอพรองค์ไทสวยเอี้ยหรือเทพเจ้าประจำปี 2559 พระนามว่ากวนจงนะครับคุณที่เกิดปีลิงปีมะเสงปีกุลและปีเสือห้ามพลาดพี่หมิวต้องฟังเลยนะครับ เข้ามาที่วัดแห่งนี้แล้วก็ต้องมาที่เคาน์เตอร์นี้นะครับทำบุญฝากดวงแก้ปีชงครับ รับเทียบแล้วก็ใบสวดเสริมสิริมงคลมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องมานั่งที่โต๊ะนี้เลยนะครับใครที่เขียนไม่ถูกไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าทางวัดจัดให้นะครับเรามีบอกเลยว่าจะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับตรงไหนส่วนเบอร์โทรศัพท์ ID Line กับอีเมลไม่ต้องนะครับเพราะว่าองค์ไท้ส่วยจะไม่อีเมลหรือ ID Line หาเราแน่นอนแต่อาจจะกดไลค์ให้นิดหน่อย ข้าพเจ้าคฑาชินบัญชรเหงเต็กเฮียงเขมชาติปริยสอนน้องจัมโบ้เออายุ 46 ปีเกิดวันที่ 13 เดือนสิงหาคม 2500 เฮงไร้ซวยขื่อโชคร้ายออกไปโชคดีเข้ามาในเดือนที่ 1 เฮงไร้ซวยขื่อโชคร้ายออกไปโชคดีเข้ามาในเดือนที่ 2สำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์อื่นๆนะครับหรือว่าทั้ง 12 ปีนักษัตริย์เลยตัวผมเองแล้วก็อาม่าผมแล้วก็ครอบครัวผมทำเป็นประจำทุกปีนั่นก็คือการพระเก่งนะครับจะมีการฝากชื่อนามสกุลของเราเพื่อที่จะให้คณาจารย์จีนพรตนั้นนะครับได้กรุณาสวดปักเต้านะครับนำเก่งนะครับซึ่งเป็นพระสูตรที่มีความศักดิ์สิทธิ์และสำคัญแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับเราในวันชิวอิกหรือว่าวันจับโง่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำ ชื่อนามสกุลของเราเอ่ยนะครับกับองค์เทพเจ้าดาวเหนือหรือว่าจีมุ้ยแชกุงแล้วเราก็ฝากไว้ในกล่องนี้นะครับนี่นะฮะเราก็นำมาฝากไว้นะฮะฝากดวงชะตาของเราเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านมาแล้วนอกจากฝากดวงชะตากับไทยสวยเอียแล้วก็อย่าลืมการพระเก่งหรือว่าการสวดเสริมสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้กับเราตลอดทั้งปีด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่งครับ
เป็นยังไงคะแฟนๆ The Queen ของเราปีนี้ได้อาจารย์คฑานะคะมาแก้ชงให้เราบอกวิธีแนะนำต่างๆสบายใจกันบ้างแล้วนะคะ
สบายใจค่ะเดี๋ยวจะไปแก้ชงค่ะ แล้วก็รบกวนอาจารย์นะคะบอกว่าปีนี้เนี่ยปี 2559 เนี่ยแต่ละนักกษัตริย์จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างคะ
ก็คือทุกปีเลยเอาเริ่มเลยนะ
ค่ะ
แก้ปีชงเสริมสิริมงคลกันไปแล้วดวงชะตาของผู้ที่เกิดแต่ละปีนักษัตริย์จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาบ้างติดตามได้ใน The Queen ราชินีโต๊ะกลมสัปดาห์หน้านะคะ